ประเพณีตานก๋วยสลาก หรือสลากภัต คือการถวายเครื่องไทยทานแก่พระภิกษุสามเณร โดยไม่เจาะจงผู้รับ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานของชาวล้านนา โดยทั่วไปจะเริ่มนับราววันเพ็ญเดือน 12 เหนือ หรือประมาณเดือนกันยายน และสิ้นสุดในเดือนเกี๋ยงดับ หรือประมาณเดือนตุลาคมของทุกปี ประเพณีตานก๋วยสลาก นิยมจัดกัน 2 วันคือ วันแรก วันทำพิธีตานก๋วยสลาก เรียกว่า วันดา เป็นวันจัดเตรียมเครื่องไทยทานต่างๆ ที่จะถวายพระสงฆ์ โดยผู้ชายจะช่วยกันจักตอกสานก๋วยหรือตะกร้า ฝ่ายผู้หญิงก็จะจัดเตรียมของที่จะห่อนำลงไปในก๋วย ได้แก่ อาหาร ขนม ผลไม้ เครื่องใช้สอยต่างๆ สิ่งของต่างๆ เหล่านี้จะบรรจุลงในก๋วย ซึ่งกรุด้วยใบตอง หรือกระดาษสีต่างๆ เมื่อมีการบรรจุสิ่งของต่างๆ ลงในก๋วยเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอายอด คือสตางค์ หรือธนบัตร ผูกติดกับไม้เรียวเสียบไว้ ยอดที่ใส่นั้นไม่จำกัดว่าเท่าใด แล้วแต่กำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ ก๋วยสลากทุกอันจะต้องมีเส้นสลากที่ทำจากใบลาน หรือกระดาษตัดเป็นแผ่นยาวๆ เขียนชื่อเจ้าของไว้ และยังบอกอีกว่าอุทิศไปให้ใคร วันที่สอง วันตานก๋วยสลาก ชาวบ้านจะช่วยกันนำก๋วยสลากที่ทำไว้แล้วไปที่วัด และนำเส้นสลากทั้งหมดไปรวมกันที่หน้าพระประธานในวิหาร นั่งฟังเทศน์อย่างน้อยหนึ่งกัณฑ์ จากนั้น มัคคทายกนำเส้นสลากทั้งหมดที่รวมไว้แล้วแบ่งออกเป็นสามกอง ส่วนที่หนึ่งเป็นของพระพุทธเจ้า ส่วนที่สอง กองนั้นเฉลี่ยไปตามจำนวนพระภิกษุสงฆ์ที่นิมนต์มารวมในงานบุญ หากยังมีเหลือจะนำมารวมเป็นของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เมื่อพระภิกษุสามเณรได้รับส่วนแบ่งแล้ว ก็จะยึดเอาชัยภูมิแห่งหนึ่งในวัด และจัดการออกสลาก คืออ่านชื่อในเส้นสลากดังๆ การเที่ยวหาเส้นสลากนี้เป็นที่น่าสนุกสนานมาก เมื่อพบเส้นสลากของตนแล้ว ก็จะเอาก๋วยสลากไปถวายพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะอ่านข้อความในเส้นสลากให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วรับเอาก๋วยสลากและกล่าวอนุโมทนาให้พร แล้วก็คืนเส้นสลากนั้นให้เจ้าของไป เจ้าของก็นำเอาเส้นสลากนั้นไปรวมกันไว้ในวิหาร จากนั้นมัคคทายกก็จะเอาเส้นสลากนั้นไปเผาไฟหรือทิ้งเสีย ประเพณีตานก๋วยสลากที่ชาวล้านนาได้มีการสืบสานต่อๆ กันมานี้ เป็นการสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง อีกทั้งเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บิดา มารดา และญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที นอกจากนี้ ผู้ถวายจะอุทิศกุศลนั้นให้ตนเองอีกด้วย เพราะเชื่อว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว หากได้เกิดในภพอื่น ก็จะได้รับสิ่งของที่ตนได้อุทิศไว้เมื่อยังมีชีวิต และถือว่าเป็นการบริจาคทานที่ได้อานิสงส์มากอีกด้วย